เขมรเปิดแน่หลังแฉลับฮุนเซนเตรียมเล่งใหญ่ ครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงวันนี้ปะทะรอบสามมีเละแน่นอน ขนมาหมดอาวุธยุทโธปกรณ์ เกณฑ์ทหารพรึบ ทั้งเด็กทั้งคนแก่แบบไม่เลือกหน้า แถมยังซ่อมแซมสะพานถนนอย่างรวดเร็ว ทำเอาทัพไทยจับตาไม่กระพริบ พร้อมจัดหนัก คราวนี้ให้ถึงพนมเปญ โดยก็มีการรายงานด่วนๆเลยครับว่า หลังจากผลการประชุม จี บี ซี ได้มีการลงนามหยุดยิงเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นับจากเที่ยงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมา และจะสิ้นสุดลงในเวลาเที่ยงวันของวันนี้ สามสิบ ธันวาคม หกสิบแปด เพื่อจับตาเฝ้าดูท่าทีของเขมรตลอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ที่แลกกับการปล่อยเชลยศึกกลับคืน หากเขมรมีความจริงใจ ไม่มีการยั่วยุป่วนประสาท แต่หากมีแม้แต่เสียงบึ้มแตก ไทยก็พร้อมเปิดศึกอีกรอบให้แหลกถึงพนมเปญแต่ทว่าชาวไทยโดยเฉพาะชาวบ้านตามชายแดน ก็ต่างยังคงวิตกกังวลว่า หลังจากครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้ว เขมรจะเปิดฉากยิงเพื่อสร้างสงคราม และต้องอพยพเป็นรอบที่สามอีกหรือไม่ ประกอบกับประชาชนไม่เคยเชื่อมั่นถึงความจริงใจของเขมรที่ผ่านมา และต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์ในช่วงเที่ยงของวันนี้กันอย่างใจจดใจจ่อ โดยก็มีหลายฝ่ายแห่ตั้งข้อสังเกตอีกว่า การที่เขมรพยายามเจรจาให้หยุดยิง เพียงเพื่อถือโอกาสเสริมกำลังพลและอาวุธหนักเข้าพื้นที่ชายแดน เพื่อเตรียมยึดคืนจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ไทยยึดคืนมาตลอดแนวชายแดนอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ มาถึงวันนี้เองก็ครบแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ผ่านมาเป็นเวลา สาม วันเต็มๆ แต่ทว่าก็ดูเหมือนเขมรไม่ได้มีการพักผ่อนถอนกำลังอย่างที่คนบางกลุ่มคิดไว้ เพราะล่าสุดครับ ได้มีการรายงานว่าเขมรเร่งซ่อมแซมถนนสะพานที่ไทยถล่มตัดกำลัง จนสามารถใช้งานได้ปกติแล้วเพียงไม่กี่วันหลังหยุดยิง โดยวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ด้านเพจดัง Army Military Force ได้โพสต์วิดีโอคลิปสภาพถนนคอนกรีตขึ้นสู่ปราสาทพระวิหาร ซึ่งถูกเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย ทิ้งระเบิดทำลาย เพื่อตัดเส้นทางขนส่งกำลังบำรุง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลในเวลาเที่ยงวัน แต่ล่าสุดทหารเขมรก็ได้ซ่อมแซมถนนดังกล่าว จนสามารถขับรถผ่านได้แล้ว โดยใช้เวลาเพียง สิบเก้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที และยังไม่หมดครับ ล่าสุดเช้าวันนี้เอง สามสิบ ธันวาคม หกสิบแปด ด้านกรมการโยธาและฝ่ายกิจการก่อสร้างของเขมร ก็เปิดเผยว่าได้ดำเนินการซ่อมแซมสะพานเหล็กใจจุมเนี้ย สายเก่า ในพื้นที่บ้านถมอดจนเสร็จสมบูรณ์ และสามารถกลับมาเปิดให้สัญจรได้ตามปกติแล้ว โดยสะพานคอนกรีตและสะพานเหล็กใจจุมเนี้ยทั้งสองแห่งนี้ ตกเป็นเป้าหมายสำคัญในการโจมตีทางอากาศของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยในช่วงสู้รบที่ผ่านมา และที่สำคัญนะครับ ในช่วงเวลาหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็พบว่าโดรนจากเขมรได้ล้ำอธิปไตยไทยกว่า สองร้อยห้าสิบ ลำ ทำเอากองทัพไทยถึงกับลั่น เข้าข่ายละเมิดมาตรการลดระดับตามข้อตกลง จี บี ซี สะท้อนยั่วยุ มีท่าทีเป็นปรปักษ์ ทบทวนปล่อยเชลยศึก สิบแปด นาย ตามสถานการณ์และพฤติกรรมที่เกิดขึ้น และล่าสุดครับก็ได้มีนักวิเคราะห์ออกมาชี้ชัดว่าครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเที่ยงนี้ จับตารอบสาม หากเขมรกล้าเปิด ไทยต้องจัดหนักจัดเต็ม โดยด้านนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์ข้อความเรื่องพักรบเที่ยงนี้จะครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงหยุดยิงจะเริ่มยิงกันอีกเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับกัมพูชาผู้นำเขมรคงจะยังคันไม้คันมืออยากสู้แพ้ไม่รู้จักแพ้ไม่ยอมรับว่าแพ้ฮุนมาเนตย้ำหยุดยิงไม่ใช่ยอมแพ้เพื่อคุ้มครองชีวิตประชาชนและทหาร ดินแดนไทยที่เรายึดกลับคืนมาได้ยังจะมาหน้าด้านขอคืนการวางกำลังทหารอยู่ที่ใดให้อยู่ตรงนั้นไม่เกี่ยวกับเขตแดนเร่งประชุม เจ บี ซี เพื่อปักปันเขตแดนหยุดยิงเพื่อแสดงความน่าไว้วางใจกลับเป็นพักรบเพื่อให้อีกฝ่ายเพิ่มเติมของเสริมทหารเสริมอาวุธใหม่ฝ่ายไทยต้องใจแข็งเจ็บแล้วต้องจำอย่าใจอ่อนทำตามข้อเรียกร้องหรือแรงกดดันเมื่อคืนบินโดรนล้ำแดนไทยมากถึงสองร้อยห้าสิบลำแถมยังมีการเสริมกำลังทหารประชิดไทยไทยเลื่อนส่งเฉลยศึกพื้นตอบโต้ได้เหมาะสมกัมพูชาจะทนแรงกดดันจากคนเขมรไหวไหมจะหนีก่อนหรือเปิดศึกฮึดสู้อีกสักยกลองของใหม่ที่ได้รับจากต่างประเทศรอบนี้เขมรคงคิดว่ามีของดีไว้จัดการไทยหากเขมรกล้าเปิดรอบใหม่ไทยต้องจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องยั้งมือรุกรบจบให้เร็วทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ซึ่งการวิเคราะห์นี้เองก็สอดคล้องกับการรายงานล่าสุดจากอินฟลูเขมรหัวใจไทยที่ได้ออกมาแฉสถานการณ์ในฝั่งเขมรตอนนี้ว่าฮุนเซนมันเปิดแน่ยกสามหลังครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงของการหยุดยิง โดยก็อ้างอิงจาก TikTok ชื่อสมเด็จต้มเล้งได้อัดคลิปบอกได้ว่าเขมรกำลังไล่เกณฑ์ชาวบ้านมาเป็นทหารแนวหน้าชาวบ้านแก่ๆมันก็ให้เป็นทหารหมดซึ่งหนุ่มเขมรรายนี้ยังออกมาเคลื่อนไหวเตือนประเทศไทยตอนหนึ่งว่าทางบ้านติดต่อมาว่าทางเขมรไม่ได้หยุดยิงนะแต่เขมรกำลังขนอาวุธหนักเข้ามาไว้ในบ้านประชาชนเยอะมากและมีอาวุธที่พร้อมมากๆตอนนี้ขอทุกคนอย่าชะล่าใจและขอเป็นกำลังใจให้ทหารก้าวหน้าคนไทย นอกจากนี้ยังเผยว่าหลังมีข้อตกลงหยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมงตอนนี้จะฝากบอกว่าทางเขมรเล่นใหญ่มากทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์โหดกว่าที่เคยเป็นมาด้วยซ้ำและเมื่อไหร่ที่ไทยหยุดก็คือการต่อเวลาให้เขมรได้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเพราะมันไม่ยอมจดอยู่แล้วมันต้องการแผ่นดินไทยไม่ว่ามันจะเสียทหารเท่าไหร่ก็แล้วแต่นี่คือข้อมูลที่ทางสายที่ส่งข้อมูลมาให้ผม บอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากจริงๆ
สวัสดีครับทุกคนทุกคนวันนี้ผมได้ข้อมูลมาใหม่ครับทุกคนจริงๆแล้วตอนนี้เขมรไม่ได้ ไม่ได้หยุดยิงจริงๆนะครับตอนนี้เขา พยายาม ซ่องสุม อาวุธยุทโธปกรณ์มาไว้ตามบ้านเรือนของประชาชนเยอะมากเลยทุกคน ขออย่าให้ทุกคนชะล่าใจนะครับตอนนี้เพราะว่าทางบ้านผมได้ติดต่อมาแล้วว่าตอนนี้ทางเขมรไม่ได้หยุด ทางกัมพูชาเขาไม่ไม่ได้หยุดนะ ทางกัมพูชา ขนระเบิดขนยุทโธปกรณ์ทั้งอาวุธเบาอาวุธหนักอยู่ในบ้านประชาชนชาวเขมรเยอะมากเลย นะในบังเกอร์ก็มีพวกอาวุธคือพร้อมมากๆเลยทุกคน ผมไม่อยากให้ทุกคนชะล่าใจตอนนี้คือไว้ใจไม่ได้เลยเขมรทุกคนตอนนี้นะทุกคนหนักหน่วงมากตอนนี้มันขนแบบขนไม่พักขนไม่ไม่หยุดเลยไม่รู้เป็นสรรหามาจากไหนเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งลูกระเบิดทั้งอะไรเยอะแยะหมดเลยทั้งเล็กทั้งใหญ่อะไรที่ทางญาติพี่น้องผมฝั่งเขมรติดต่อมานะครับผมทางผู้ใหญ่เขาติดต่อมาให้ผมพูดให้ผมบอกว่าไม่ได้หยุดนะครับแล้วจะเกิดขึ้นหนักกว่านี้ด้วยมันจะเปิดอีก อยากให้ทุกคน ถล่มได้คือทหารถล่มบ้านชาวบ้านบ้านชาวบ้านที่อพยพอะบ้านชาวบ้านของเขมรที่อพยพออกไปแล้วตอนนี้ เขมรได้ยึดเป็นที่มั่นเก็บของเก็บยุทโธปกรณ์เก็บ อาวุธอะไรไว้ในบ้านประชาชนทั้งนั้นเลยเยอะมากเลยทุกคนอย่าชะล่าใจนะครับทุกคนและมันจะเล่นหนักกว่าเดิมด้วยตอนนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับทหารแนวหน้า ของคนไทยด้วยนะครับทหารแนวหน้าของประเทศไทย นะครับส่วนเขมรก็ นะครับตุยไปอีกเยอะแล้วครับตอนนี้เยอะมากตอนนี้เท่าที่ ทางบ้านผมติดต่อมาบอกมาตอนนี้ ตุยไปเยอะมากทหารหายไปเยอะมากแต่ไม่ยอมเก็บกลับนะครับ ทหารที่ตุยไปเขาไม่ยอมเก็บกลับเลย เขาให้ข้อมูลว่าประมาณว่าถ้าเก็บกลับมาก็เท่ากับว่าเขาก็ต้องจ่าย ค่าอะไรต่ออะไรต่อทหารหนึ่งคนเยอะเขาเลยเลือกที่จะไม่เก็บมาเลย ปล่อยทิ้งปล่อยเซอร์ปล่อยเน่าอยู่ในป่าเลยตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ เพิ่งวางสายจากคนที่บ้านนะครับทุกคนย้ำนะครับทุกคน ย้ำนะครับประเทศไทยทุกคน อย่าชะล่าใจกับคนเขมรนะครับ ซ่องสุมอาวุธปืนไว้ในบ้านประชาชนที่อพยพออกไปแล้วมันยึดเป็นที่เก็บของที่เก็บอาวุธไว้เยอะมากตอนนี้แล้วมันหนักกว่าเดิมด้วยมันขนมาเยอะมากทุกบ้านคือเต็มเลย ผมผมฝากไว้ก่อนนะครับผมฝากเรื่องนี้ไว้นิดหนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ